อ่ะสวัสดีครับ ก็มาอธิบายนะครับในส่วนของแบรนด์ฟิล์มนะครับ ที่ทางเรานำเข้านะครับ ในส่วนแบรนด์ฟิล์มนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็นจัดว่ารอบนี้เป็นดีสุดแล้วนะครับ ในรอบนี้นะครับก็คือว่า ฟิล์มนะครับ เพิ่มขนาดกาว เพิ่มดูดขอบ เก็บขอบด้านข้างมานะครับ หลายคนจะมีคำถามถามผมว่า 1 กล่องเนี่ย มันใช้ได้กี่รุ่นนะครับ คำตอบก็คือว่าเนี่ยรุ่นที่สามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับ จะติดไว้ให้บนหน้ากล่องนะครับ บนหน้ากล่องเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ บนหน้ากล่องA03 A03S A13 A4G นะครับ13 5G 23อย่างเงี้ยจะติดไว้ให้หน้ากล่องแบบนี้เลยนะครับ ที่สามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับ ท่านหยิบมาดูอ้าวตรงกล่องเนี้ยสามารถใช้ด้วยกันได้ ท่านก็ดูท่านก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตัวแผ่นฟิล์มนะครับ จะมีอยู่ 10 แผ่นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ จะมีอยู่ 10 แผ่นนะครับ 1 กล่องมี 10 แผ่นนะครับ แบบนี้นะฮะ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ 1 กล่องมี 10 แผ่น ฟิล์มเนื้อฟิล์มนะครับ คุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเนื้อฟิล์มคุณภาพสูงนะครับ ลองติดได้ test ได้นะครับ สั่งไปอย่างละ 1 กล่องก่อนนะครับ ถ้าอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ สั่งไปดูก่อนนะครับ เขาบอกว่าอันนี้สั่งตรงจากโรงงานจริงนะครับ ไม่ผ่านใครนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ รุ่นที่เขาแนะนำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ รุ่นที่แนะนำนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ในส่วน iPhone นะครับ ก็จะบอกว่า XR กับ 11 ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็จะบอกเนี้ยด้านบนนะครับ รุ่นที่ใช้งานด้วยกันได้นะครับ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมเอามาอธิบายนะครับ อธิบายให้ทุกท่านทราบนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับขายยกกล่องไปเลยนะครับขายยกกล่องไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่แบ่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากแอดมินเรายังไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวจะจัดการแบ่งให้นะครับว่า ซื้อเป็นแผ่นนะครับ ตอนนี้ขอขายเป็นกล่องก่อนนะครับ ขอยกกล่องก่อนนะครับ มันจะง่ายดีนะครับ ในการใช้งานนะครับ 1 กล่องก็แค่มี 10 แผ่นเองนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ก็200 กว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
ใช้แค่